Ferrari เอาชนะการแข่งขันมากมายหลายสนาม รวมไปถึงรายการแข่งรถอันโด่งดังหลายรายการ ทั้งชัยชนะ หก ปีซ้อนในรายการ twenty-four Hours of Le Mans ในปี พันเก้าร้อยหกสิบ ถึงปี พันเก้าร้อยหกสิบห้า และยังเป็นทีมแข่งรถที่เก่าแก่ที่สุดที่มีบทบาทเข้าร่วมการแข่งขันในรายการ Formula One World Championships นับตั้งแต่ที่มีการจัดแข่งขันครั้งแรกในปี พันเก้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมา ทั้งยังได้นักแข่งระดับตำนานหลายคนมาเข้าร่วมทีม ไม่ว่าจะเป็นอัลเบโต อาสคารี นิกิ ลาวดา และจอห์น เซอร์ทิส ความสำเร็จในสนามแข่งระดับโลกอย่างต่อเนื่องของ Ferrari สร้างชื่อเสียงให้กับบริษัทในฐานะผู้ผลิตรถยนต์คุณภาพสูงที่เป็นเลิศทั้งในด้านความเร็วและความงาม นอกจากนี้ Ferrari ก็ยังได้เริ่มพัฒนาและผลิตรถยนต์สำหรับขับบนท้องถนนออกขาย ผสมผสานสมรรถนะที่ได้รับแรงบันดาลใจจากรถแข่งเข้ากับการออกแบบที่หรูหราทำให้ Ferrari กลายเป็นผู้นำในตลาดรถสปอร์ตไฮเอนด์อย่างรวดเร็ว จนเป็นที่นิยมชื่น